มาว่ะเจสันไฟ ในที่สุดก็ได้จับแล้ว สักที อืม มาถึงฟาดไปก่อนทีนึง คิดถึงเกมนี้มากๆเสียงซาวเอยอะไรเอย แต่วันนี้ได้จับเจสันไฟ
Make them remember what they did to us, Jason.
มาดูความเก่งกาจ ของเจสันไฟ
Kill them.
มาถึงก็เดี๋ยวเรา warp เลย เอ่อเราจะ warp มาตรงบ้านโทก่อนนะเดี๋ยวเขาจะออกกันหมดซะก่อน นี่เรามาวางแถบก่อน มีแถบห้าอันแล้วก็เอ่อดาวกระจาย สี่อันนะสำหรับเจสันไฟที่เจสันเจสันไฟเนี่ยถ้าเป็นปกตินะการจะได้มาเนี่ยต้องแบบ pre-order นะในช่วงเกมออกแรกๆผมไม่มีโอกาสได้เล่นอ่ะ แต่ตอนนี้ผมมีโอกาสแล้วผมจะเล่นโชว์ให้ดูแล้วกันนะ สาวก Friday ที่ ดูผมมานานนะน่าจะอยากเห็นผมเล่นอยู่ โอเคเดี๋ยวเรา warp มาแถวๆตรง นี้ดีกว่าปิดไฟก่อน มีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า มีแน่นอนอ่ะ เฮ้ยบ้านปิดไฟมันอยู่หลังไหนวะ อ๋อนี่ไงที่ปิดไฟอยู่ข้างหลังนี่ ปิดไฟก่อน จะได้กลัวกัน ตึม <laughs> มานะ สแกนก่อนไม่มีใครว่ะแถวนี้ มีหรือเปล่า เดี๋ยวรอไอ้ skill blink นะครับเดี๋ยวเราเก็บดาวกระจายไปก่อนนะ ดาวกระจาย ช่วยได้เยอะดาวกระจายอ่ะ อยู่ในน้ำเหรอเฮ้ย เสียงมันอยู่เอ้ย ไอ้วงวงนี่คือเขานะเขาอยู่ในน้ำกันเหรอ อย่าบอกนะว่า โอ้โหว่ายน้ำเล่นชิวโอ้โห คือผมเอาหนึ่งได้เลยเนี่ย เอาแม่งเลยละกันหยามกูเกิน ทำไมกูเป็นเจสันไฟแล้วกูต้องกลัวน้ำเหรอ ไปอีกหนึ่ง จบ เจสันไฟไม่จำเป็นต้องกลัวน้ำนะจำไว้ นะไอ้หนู เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตอนต่อเลยไอ้บังไข่หมูอ่ะ
That's my boy.
มาแล้วด้วย skill กูมาแล้วด้วย มา
Hunt them down and make them pay.
ฟาดไปทีนึงก่อนจะไปไหน ฟาดไปสองทีก่อน เฮ้ยแล้ว อุ้ย
They're getting away, Jason.
แม่งปลาประทัดเมื่อ กี้
Stop them.
สวยนะถือว่าสวยนะถือว่าตีได้สวยนะ ถือว่าตีได้สวยนะเดี๋ยวผมจะใส่ท่ามันมาดิ ไหวเปล่าตีเปล่าไหวเปล่า มับ มาดิมีมีดเปล่าไม่มีด้วยเอาท่าไหนก่อนดี เลขสอง อือหือ <laughs> งัดหลุดเปล่า โอ้โหซ้ำ ว้าว
They can't hide.
โหดว่ะ
There's no place to hide.
เฮีย
Find them.
แม่งซ้ำหัวหลุดเลยเฮ้ยผมลืมวางแถบตรงนี้เดี๋ยวผมวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะออกกันหมดสี่คนมันอะ ยังไม่ใส่แบตเตอรี่ผมก็ต้องวางตรงนี้ไว้ก่อนเลยนี่หนึ่งอุ้ยท่าค่าโคตรโหดโห นี่แค่ท่าเดียวเองนะเจอเจอเจอ โดนไปหนึ่งทิฟฟานี่มาเลย ตีให้เจ็บก่อนเพราะว่ามันมีนี่ไงผมรู้เลยว่ามันมีประทัด มีมีดเปล่า โอ้ รอบหน้า
Yes, Jason.
ผมจะฆ่าทิฟฟานี่ เอ้ยฉีดยาด้วยโอ้โหของครบมากครับประทัดมีด
Find them. Kill them.
ฉีดยา โอ้โหยังโดนอ่ะ นี่ไงความสามารถพิเศษของเอ่อเจสันไฟนะครับ cooldown เขาจะเร็วมาก เจ็บละ มีอะไรอีกเปล่า หมดแล้วก็มานี่ ต่อไปจะเป็น skill เอ่อหนึ่ง ทิ่มท้อง ปล่อยออกมา ว้าว โอ้โห คือปักเข้าไปในสมองอ่ะน้องๆ
Yes.
เฮ้ย
Yes.
โหดว่ะ
Kill for mother.
ทางซ้ายมือมีคนหนึ่งถือไม้เบสบอล เก็บเสียงหัวใจแป๊บไปแล้วหนึ่ง อ่าเจอเจอ โดนไปอีกหนึ่ง มาเด โอ้ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องได้ดี
Don't let them.
ได้สิได้สิ เดี๋ยวทำลายตรงนี้ก่อน จะได้เป็นกระจกจะได้ทำ damage เฮ้ยเจอคนหนึ่งวิ่งไปตรงนู้นว่ะ ได้นะมาเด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  ตรงนี้มีก๊อกน้ำซะด้วยดิ อยากตายแบบไหนอะเดี๋ยวผมขอโชว์ท่าทั้งสี่ท่าก่อนแล้วกันนะ มีมีดหรือเปล่า จัดไปหนึ่งดอก
They want to take you from me, Jason. Don't let them.
รอซ้ำเปล่าเฮ้ย เหมือนมีคนอยู่ข้างหน้านะ ยังไงไอ้โกแก่มันจะช่วยเพื่อนเหรอมาดิ รักเหรอเมียเองเหรอโยนประทัดก่อนเลยละกัน นี่เล่นฉลาดด้วยยืนในวง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนสตัน อ่าสะดุดนะ สะดุดนะ อันนี้เป็นท่าที่สี่นะครับผม ว้าว เฮ้ยโอ้โหไส้ไหล ด้วยความหนักของไอ้เจ้าโกเก่นะก็คือโดน ทิ่มทะลุหอกเลยฮะ ช็อตนี้
That's my Jason. That's my special, special boy.
มาในบ้านหลังนี้มีนะ นี่มันเอาจังวะ เฮ้ยนี่ไงเห็นแสงไฟฉายละ เดี๋ยวประตูนี้พังทีเดียวผมจำได้ขอประตูทีนึง เพราะเพื่อมารยาทได้เฉยครับเป็นมารยาทนะ อ่ะมานี่เลย ต้องผิงไฟสักหน่อยวะนะ อุ๊ยไม่ถึงว่ะ มันดิ้นเร็วมากนะทุกคน
Get up, Jason. Find them.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ท่าที่เหลือก่อน
Kill them.
ยังไง มามันไม่มีอาวุธอะครับ ผมว่านะ เหลือท่าไหนท่าที่สามเหรอ
Look what they did to you, Jason.
เหลือท่าไหนยังไม่ได้กดวะ
Kill them.
อู้ยดูทิฟฟานี่สิ ท่าหนึ่งแล้วท่าสองแล้วท่าสี่แล้วท่าสาม ว้าว ว้าว ไหนชุด โอ้โห โคตรโหดท่ามันโคตรโหดเลยอ่ะ โอเคตอนนี้ครบสี่ ท่าแล้ว
They can't hide. There's no place to hide.
ตรงนู้นน่าจะมีคน เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลย
Find them.
น่าจะบ้านหลังนี้นะ แล้วก็กด อ๋อไม่มีเหรอ ตรงนั้นอะมันมีเสียงมันมีรอยเท้าหรืออะไรน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยวงวงเนี่ยใช่เลย นะมีคนครับขึ้นแดงๆอย่างนี้แล้วก็ เอาเลยเฮ้ยบ้านทอมมี่ ออกมาก็โดนเลยเฮ้ยตัวนี้เก่งครับตัวนี้เก่งตัวนี้ตีสายตีเลย มันจะไหวกับผมหรือเปล่า ผมเจสันไฟอะ ไหวเปล่าเราอะ ต้องโทรหาทอมมี่แล้วมั้งเนี่ย พังประตูไปก่อน พังประตูไปก่อน พังไปก่อน มาดิโหยอึดด้วย เฮ้ยไม่เจ็บอ่ะโหอึดว่ะ เฮ้ยฉีด โอ้แกไม่ทัน โดนไปดิ <laughs> โอ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะตัวนี้เฮ้ยล็อกประตูด้วยเป็นงานจัดเป็นงานจัดครับทุกคน ยังไงไปประตูหลังเหรอได้หมดนะมีเวลากับแกทั้งวันนะ สเตลก่อน โอ้โดดลงไปเลยเหรอ ใจร้อนไปเปล่าเราอ่ะ มาดิใช้ท่าไม่ตายละ ฟาด เจ็บเรียบร้อย อุ๊ยโอเคครับ
Them away, Jason.
อย่ารู้เรื่อง
Stop them.
เดี๋ยวใส่ท่าโหดเลยเดี๋ยวก่อนนะมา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 ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา กลัวมันจะตายซะก่อนนะสิเนี่ยมันเจ็บหนักนะเนี่ยตอนเนี้ย กลัวอะไรจะไปบาดหำมันแตกก่อนนะเด โดดออกไปแล้วใช่ไหม โดดออกมา อ้าวสวยเสิร์ฟกูเลยนะมึง มานี่มานี่ มีดก็ไม่มีนะ จัดไป ท่านี้แหละมึงเอ้ยโหสุดๆเป็นการคึงเอ่อกระดูกต้นลำคอก่อนนะแล้วก็ซ้ำเข้าไปอีกทีนึง แล้วก็งัดขึ้นมาอืม มา ตรงโน้นหนึ่ง
That's my boy.
สุดยอดว่ะ ตัวมันเก่งนะ
Hunt them down and make them pay.
คือผมจะบอกว่าตัวเนี่ยเจสันไฟเนี่ย cooldown ของการ re skill แม่งเร็วมาก มันเร็วจัดๆเลยอะ คือกดแป๊บเดียวได้ใช้อีกแล้วอะไรประมาณนั้น เจอหนึ่ง ใครเอ่ยตรงนั้น มาหาพี่สิจ้า เอาว่ายน้ำ ฆ่ามันได้เลยเนี่ย ถ้าจำเป็นน่ะ ไอ้แก ผมฆ่าไอ้แก่ได้เลยเนี่ยผมจะขึ้นไปฆ่าท่าสวยๆแล้วกันนะผมเลี้ยงเลี้ยงไข่นิดนึง เนี่ยผมผมฆ่ามันได้เลยเลี้ยงไข่มันก่อน อ่าเจ็บ เจ็บก็มานี่ ไม่มีมีด โอ้มันใส่ท่าไม่ได้พื้นลาดเอียงฮัลโหล
Jason, protect it.
เรื่องเยอะจริงๆมารอบสอง อันนี้เป็นการเอ่อ ยกขึ้นมานะฮะ เสียบมันลงไป เหมือนบาร์บีคิว อือหือ ถ้ามันเป็นไส้ทะลักออกมานะแม่งแบบ perfect เลยอะ เรียบร้อย
That's my boy.
เก็บหมดเก็บเรียบ
Hunt them down and make them pay.
มันก็ยังเล่นสนุกอยู่นะ
Jason, Mommy is proud of you. Now come home.